ทูลกระหม่อมทอลุนตยาได้งดงามเหลือเกินเพคะ
อยู่ไกลขนาดนั้นน่ะมองเห็นด้วยหรือ นะ เข้ามาดูใกล้ๆสิ
หม่อมฉันมิบังอาจเพคะ
มาเถอะ ข้าอนุญาต และถ้าเจ้าสนใจเนี่ยข้าจะช่วยสอนให้ นะ
ขอพระทัยเพคะทูลกระหม่อม
เข้ามาใกล้ๆสิ
ยิ่งมองชัดๆยิ่งงดงามเหลือเกินเพคะ
สีแดงเนี่ย ที่เราช่วยกันย้อมเมื่อหลายวันก่อนไง
ที่ต้มไม้ฝางกับน้ำแล้วใส่คลั่งลงไปใช่ไหมเพคะ
ใช่ ที่เราทอลายนี้เนี่ยเพราะว่าเจ้าแสนดาบอกว่าเราจะมีแขกบ้านแขกเมืองมาเยือน เจ้าดูสิ นกแก้ว มีความหมายที่สื่อถึงความรัก คนยุโรปใช้นกพิราบในการสื่อสารส่วนบ้านเราก็มีเรื่องเล่า ว่านกแก้วเนี่ย จะเป็นผู้นำสารรักจากชายหนุ่มมาให้หญิงสาว <laughs> อยากจะมีสารรักบ้างละสิ
เพคะถ้ามีจริงๆคงจะตื่นเต้นน่าดูนะเพคะ
นี่ อย่าพูดให้เจ้าแสนดาได้ยินเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นทั้งเจ้าและข้าถูกเอ็ดแน่ เจ้าแสนดาไม่ชอบให้ใครแสดงกิริยาไม่งามเกินหญิง
เพคะ
มองอะไรหรือ
ไม่มีอะไรเพคะ ทูลกระหม่อมเพคะ ได้เวลาเตรียมครัวที่โถงกลางแล้วหม่อมฉันไปทำงานก่อนนะเพคะ
อย่าไปทำอะไรที่เดือดร้อนมาถึงข้าล่ะ เจ้าเนี่ย ยิ่งได้ขึ้นชื่อเรื่องความทโมนอยู่ด้วย
เพคะ เจ้ามาทำอะไรตรงนี้
คือ
บอกกี่ครั้งแล้วไปเลย
ไปไหนเลยวิน
บอกให้ไป
ผิดตรงไหนที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ทำไม ต้องถูกลงโทษทัน เหยียบ